Eaton Fire ที่เผาผลาญพื้นที่กว่า 60% ของเมือง Altadena และบางส่วนของเมืองพาซาดีนา ไม่ได้ทิ้งไว้แค่เถ้าถ่านหรือว่าซากปรักหักพังของอาคารบ้านเรือนเท่านั้น มันยังทิ้งความสิ้นหวัง ความเศร้าเสียใจ รวมถึงความท้าทายให้กับธุรกิจท้องถิ่นที่อยู่บริเวณรอบข้างอีกด้วย MAMA M SUSHI ก็หลีกเลี่ยงความท้าทายครั้งนี้ไม่ได้
สวัสดีครับเพื่อนๆเชฟแจ็คจากแจ็คกูซ่านะครับ วันนี้เชฟอยากจะมาแชร์เรื่องที่น่าสะเทือนใจที่สุด อีกเรื่องหนึ่งตั้งแต่เปิดร้าน MAMA M SUSHI มา คือเหตุการณ์ไฟป่า Eaton Fire เนี่ยครับ คือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่ได้ เผาทำลายแค่ต้นไม้อ่ะเชฟว่านะมันเผาทั้งชีวิต เผาความหวังแล้วก็เผาความฝันของใครหลายๆคน รวมถึงร้านซูชิ ของเชฟเองด้วย คลิปนี้ไม่ได้แค่จะมาบ่นนะครับ แต่มาแชร์บทเรียนการต่อสู้แล้วก็การลุกขึ้นมาอีกครั้ง ใครดูอยู่ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วมาฟังเรื่องราว ของเชฟไปพร้อมๆกันครับ ไฟป่า Eaton Fire เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็หนักหน่วงมาก ลูกค้าประจำของเชฟบางคนน่ะ บ้านของเขาหายไปในพริบตาเลย เผาวอดไปทั้งหลัง ไม่เหลืออะไรเลยครับ แล้วไม่ใช่แค่บ้านของพวกเขานะ แต่เชฟเชื่อว่า ชีวิตของเขาจะถูกเปลี่ยนไปตลอดกาลเลย ไฟป่านี้ไม่ได้หยุดที่ต้นไม้จริงๆนะ มันส่งผลกระทบไปทุกอย่างในพื้นที่ รวมถึงร้านของเชฟที่โอทาวพาซาดีนาด้วย ไฟป่าครั้งนี้หนักมากครับ ลูกค้าของเราเนี่ยหายไปมากกว่า 50% ลูกค้าประจำบางคนบ้านไฟไหม้ แล้วก็ ไม่มีใครคิดถึงอาหารในตอนนั้นหรอกครับ เชฟคิดว่าทุกคนนะคิดแค่ว่าจะเอาตัวรอดยังไง แล้วก็จะอยู่รอดยังไงในสถานการณ์ ตอนนี้ แถมในวันนั้นน่ะอินเทอร์เน็ตอ่ะยังล่มไปเกือบ2วันนะเชฟว่าโชคดีที่ เชฟมีอินเทอร์เน็ตสำรองของอีกบริษัทหนึ่งก็เลยยังพอถูไถไปได้ไม่งั้นคือ online order นี่หายไปหมดเลย แล้วก็ ลูกค้าที่มาเที่ยวที่โอทาวพาซาดีนาเนี่ยไม่มีเลยครับ เพราะว่ามันฝุ่นน่ะแล้วก็มันควันหนามาก ถือว่าเป็น pollution ที่น่ากลัวมากๆในวันนั้นนะครับ แล้วก็ไม่มีใครอยากออกนอกบ้านเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจอะครับแต่มันกระทบกระเทือนทั้งจิตใจแล้วก็ความหวังของทีมงานของเชฟอีกด้วย มานั่งคิดครับว่าในเมื่อเราหยุดไฟป่าไม่ได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือหยุดความคิดของตัวเอง อย่าให้มันจมดิ่ง ไปกับมันให้มากไปกว่านี้ เชฟเลย มานั่ง list รายการครับว่าจะแก้ไขปัญหาเร่งด่วนยังไงบ้าง อันดับแรกเลยนะเชฟลด business hour ครับให้พนักงานได้พักลดค่าใช้จ่ายของร้าน แล้วก็ อันดับต่อมาคือลดการสั่งซื้อว่าพวกวัตถุดิบต่างๆลงเพื่อที่จะให้ balance กับยอดขายนะณตอนนั้น ที่สำคัญคือติดต่อธนาคารแล้วก็ พวกเจ้าหนี้ต่างๆนะครับขอ ผ่อนชำระพวก Capital Loan Business Loan ต่างๆที่ร้านเคยทำไว้อยู่ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้มีกระแสเงินสดหมุนเวียนในร้านได้มากขึ้นนะครับ เขาก็ยอมนะ บางเจ้าเนี่ยเขาก็ยอมบางเจ้าเขาก็แบบอาจจะแบบงั้น งดชำระไป1เดือนงดชำระไป2เดือนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเชฟก็มาเจรจากับพวกแอป Delivery ต่างๆเพื่อขอลดค่าธรรมเนียมลงบางอันก็ยอมบางอันก็ไม่ยอมอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ว่ากันไปนะครับแต่อย่างน้อย การลดค่าธรรมเนียมของค่า Delivery เนี่ยจาก 25% เนี่ยลดลงเหลือ 10% หรือว่าอย่างเงี้ยก็ช่วยร้านได้มากแล้วนะครับ อีกอย่างคือโพสต์โซเชียลมีเดียเกือบทุกวันเลยเพื่อบอกลูกค้าว่าเฮ้ยกูยังอยู่นะแล้วก็ช่วยกระตุ้นยอดขายให้ร้านด้วยการโพสต์ไปย้ำๆเลยว่าเราเนี่ยยังขายร้าน special อยู่นะแล้วก็ยังขายHappy Hour อยู่นะครับ สิ่งที่ทำให้ผมและทีมไม่ล้มคือกำลังใจจากทุกคนครับ ลูกค้าหลายคนส่งข้อความมาให้กำลังใจเรา บางคนถึงบ้านตัวเองจะเสียหาย แต่ก็ยังช่วยสนับสนุนเราตลอดเลย ทั้งสั่งอาหารผ่าน Delivery มาให้กำลังใจเรา มันทำให้ผมรู้สึกว่าแม้จะอยู่ใน วิกฤตใหญ่แค่ไหนอ่ะ ถ้าเกิดเราอยู่ในชุมชนที่ดีนะครับ เราก็จะมีพลังที่จะลุกขึ้นมาใหม่ได้อีกครั้งครับ ตอนนี้เชฟยืนอยู่หน้าร้านนะครับ เป็นเวลาประมาณตอนนี้ประมาณทุ่มกว่าๆ เดี๋ยวเชฟให้ดูบรรยากาศนะครับ ว่า บรรยากาศตอนนี้แถวร้านเป็นยังไง นี่ เชฟพยายามไม่พูดนะครับ เพราะว่าจะให้ได้ยินเสียงว่ามันสงัดแค่ไหนจนได้ยินเสียง <laughs> หายใจของตัวเอง ยิ่งพูดยิ่งน่าเศร้า เดี๋ยวพาไปดู บรรยากาศ neighbor ข้างๆนะครับ ดูว่าเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ จริงๆอ่ะมันผ่านมาแล้วประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว หลาย business ก็กลับมาแล้วครับ แต่ บาง business ที่อยู่ใน ซอยเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็คือปิดไปเลย ปิดไปเลยแบบยาวๆ เนี่ยครับ ให้ดูนี่คือ โอทาวพาซีน่าจริงๆนะ เมื่อก่อนตรงนี้คือคนแบบ จะแน่นเต็ม patio ไปหมดเลย ทั้ง 7 วัน แต่ดูบรรยากาศตอนนี้ครับ เงียบเหงามาก บางร้านก็ถึงขั้นปิดไปเลย อันนี้น่าจะปิดมาสักพักแล้ว โอ้ ห้องสวย นี่ครับ เมื่อก่อนสองข้างทางนี่คือคนแน่นขนาดไปเลยนะครับ แต่ว่าวันนี้ โคตรแตกต่างเลย คนหายไปหมด เอ้ย พี่ถ้าวันที่เรารู้ว่าไฟไหม้หนักๆอ่ะที่แถวๆร้านอ่ะ เอ้ยคิดยังไงบ้าง
โอ้ก็คิดสิเพราะว่า ร้านจะเปิดได้ไหม
เออ
อันดับแรกเลยจะมีคนมากินไหม
เออ
อืม แล้วรายได้เราจะลดลง
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะทำงานได้หรือเปล่า
มากน้อยแค่ไหน ใช่ร้านไม่ถ้าร้านไม่เปิดรายได้เราก็ไม่มี
เออ
ใช่แล้วลูกค้าไม่มากินน่ะเออมันก็
เออ เนาะมันก็ลำบากไปหมด
ลำบากนะ ใช่ลำบากกันทุกคนเลย
เพื่อนๆครับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเรานะครับ เราเสียใจได้ครับ เสียใจให้สุดไปเลย แล้วก็อย่าลืมครับว่าเราต้องลุกขึ้น แล้วก็ลุกขึ้นมาให้ไวครับ มีคนเคยบอกเชฟว่า ไฟป่าเนี่ยมันเผาได้แค่ทรัพย์สินครับ แต่มันเผาความฝันของเราไม่ได้ เชฟแม่งโคตรเชื่อเลย เชฟขอบคุณลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่คอยสนับสนุนร้านมาม่าเอ็มซูชินะครับ แล้วก็เชฟสัญญาว่า ร้านนี้ จะกลับมาอีกครั้ง โดยที่จะต้องแข็งแรงแล้วก็แข็งแกร่งมากขึ้นกว่าเดิม ถ้าเพื่อนๆชอบ วิดีโอนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ กด subscribe เป็นกำลังใจให้เชฟด้วย เชฟจะมีคอนเทนต์ดีๆ ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เจอกัน EP หน้าครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ